นี่ครับเหรียญหนึ่งบาทล้วนๆเลยนะครับพระเศียรเล็กทั้งนั้นครับเนี่ย ผมได้เก็บสะสมไว้เยอะเหมือนกันครับเป็นถุงๆเลยครับถุงเบิ่มเบ้อเลยครับเนี่ยดูดิครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ ถ้ามีอยู่ไม่ว่าพศไหนครับ มีราคาทั้งนั้นนะครับเนี่ย จะมากจะน้อยอยู่ที่ว่าเรา จะทำการล้างทำความสะอาดแบบไหนแค่นั้นเองครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดู เหรียญหนึ่งบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญหนึ่งบาท กองนี้หรือชุดนี้ เป็น ต่างพศคละกันครับไม่รู้ว่าพศไหนมั่งมั่วไปหมดแล้วครับเนี่ยยกเว้นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าครับไม่มีครับคือผมขายไปกินแล้วครับ ผมมีตอนนั้นอยู่ประมาณ แปดเหรียญครับขายหมดเลยนานแล้วนะครับขายตั้งแต่ที่ผมเข้าวงการใหม่ๆคือ ผมไม่คิดว่ามันจะมีราคามากขนาดนั้นผมก็เลย เห็นเขาประกาศรับซื้อก็เลยลอง เอาไปให้เขา ตีราคาดูพอตีตีราคามาปุ๊บเขาว่าให้ผมเหรียญละสองร้อย ผมขายไปเลยครับผมคิดว่าเหรียญมันขายไม่ได้จริงๆพอส่งไปปุ๊บเขาก็โอนเงินมาให้ผมปั๊บอุ้ยจริงเหรอครับเนี่ย ผมก็เลยตั้งแต่นั้นมา ชอบที่จะสะสมเหรียญมาเรื่อยๆเลยครับไม่ว่าเหรียญหนึ่งบาทเหรียญสองบาทเหรียญห้าบาทเหรียญสิบบาทหรือว่าแม้แต่เหรียญที่ระลึก ในวาระต่างๆผมเก็บมา ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับตอนนี้ สำหรับเหรียญหนึ่งบาทนี้นะครับ น้ำมูล น้ำหนักอยู่ที่ สามจุดศูนย์ กรัมครับท่านเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบมิลลิเมตรความหนาหนึ่งมิลลิเมตรครับท่าน ขอบเฟืองล้วนๆเลยนะครับเนี่ยไม่มีอย่างอื่นมาปะปนเลยครับมันขอบเฟืองล้วนๆเลยครับเนี่ยสำหรับเหรียญหนึ่งบาทนี้นะครับดูที่เหรียญดีกว่านะครับนี่ครับ ขอบเฟืองแล้วก็ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับสวยงามมากนะครับเนี่ย นี่ครับสวยงามมากนะครับ สำหรับเหรียญพระเศียรเล็กนี่คือนิกเกิล ไม่ได้ชุบเหล็กนะครับคือนิกเกิลอย่างเดียวเลยครับ ส่วนมากนี่ถ้าเหล็กชุบนิกเกิลก็จะเป็นตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเอ้ย ห้าสิบเอ็ดขึ้นไปครับ หรือว่าห้าสิบสองขึ้นไปนี่แหละครับเป็น แบบเหรียญของรอสิบทั้งนั้นแหละครับที่จะเหล็กชุบนิกเกิลเพราะว่าแม่เหล็กดูดติดครับแต่สำหรับพวก เหรียญ สิบบาทเออเหรียญหนึ่งบาทหยุดนี่ไม่มี แม่เหล็กดูดไม่ติดครับดูสิครับเนี่ยนี่เลยครับ นี่ครับแม่เหล็กดูดไม่ติดครับนี่ครับแต่ที่ดูดดูดติดนี่ผมจะให้ดูครับเนี่ยคือแบบนี้ครับ นี่ครับของ รอสิบเท่านั้นครับแม้แต่เหรียญสองบาทสีเงินติดครับนี่ครับ โอ้ย ตายแล้วเนี่ย นี่ผมจะเอาให้ดูครับเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่า มันเป็นแบบไหนเนี่ย นี่ครับ ติดมาขึ้นมาเป็นแถบเลยครับเนี่ยเหรียญหนึ่งบาทของรอเก้าครับเอ้ยรอสิบนะครับเนี่ย ติดขึ้นมาหมดเลยครับ แต่เหรียญสองบาทนี่ของรอเก้านี่ติดครับเพราะเป็นเหล็กซุ้มนิกเกิลครับแต่นี่ครับ เหล็กซุ้มนิกเกิลมันจะติดขึ้นมาแบบนี้หมดเลยดูสิครับเนี่ย นี่ครับดูครับนี่ครับติดขึ้นมาหมดเลยแบบนี้ครับแกะออก แต่ว่ารอเก้านี่ครับที่เป็นนิกเกิลล้วนๆเนี่ย มันจะไม่ติดครับ มันจะไม่ติดครับ ยังไงก็ไม่ติดครับเห็นไหมครับเนี่ย นี่ครับมันผิดแปลกแตกต่างกันตรงนี้เองนะครับ นิกเกิลกับ เหล็กซุ้มนิกเกิลมันไม่เหมือนกันครับ ท่านคิดว่าถ้าสมมติว่า เหรียญนี่ครับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าจนมาถึงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ หรือห้าสิบเอ็ดเนี่ย ถ้าแม่เหล็กดูดติดนะครับเหรียญนั้นผมให้เลยครับ สองพัน บาท ถ้ามีใครมีนะครับผมให้ สองพัน บาททันทีเลยนะครับ ถ้าท่านไม่เชื่อลอง add ไลน์มาหาผมได้เลยเดี๋ยวผมจะ ลง add ไลน์ให้อยู่ใต้คลิปนี่แหละครับท่าน ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆดูนะครับว่าเหรียญหนึ่งบาทตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จนถึงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ถ้าแม่เหล็กดูดติดนะครับเหรียญไหนก็ช่างพศไหนผมไม่สน ท่านส่งมาแอด ส่งมาตาม อะไรให้ผมตีราคาได้เลยครับถ้ามันติดดูดติดนะครับแต่ต้องสภาพดีหน่อยแล้วกันนะครับไม่ใช่ว่าเละๆก็ส่งมาแบบนั้น ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ เอาสภาพดีๆสวยๆผมรับซื้อแน่นอนครับเหรียญละ สองพัน เลยครับท่านให้ชัวร์ๆเลยนะครับตอนนี้ผมเอาจริงแล้วเพราะผมหาไม่ได้จริงๆนะครับแบบนั้น มันหายากมากๆนะครับ